เร็วเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ต้นทางจากสถานียะลาปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งขอบคุณค่ะ โปรดทราบที่นี่สถานีนครปฐมก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลายาเป็นสถานีต่อไปค่ะ ขบวนรถตัวนี้เมื่อออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลายาเป็นสถานีต่อไปค่ะ
แดงเขาไม่ได้บอกว่ามีของ